อืม อืม อ๋อ เฮ้ยไป นะ ใจแอน แยน พญาวานอนอยู่ตรงไหนวะ เขาลูกไหนวะเขาลูกนี้มั้งเนี่ยเขาลูกเนี้ยนะครับมันจะมีค้างคาวออกมาด้วยครับตอน6 โมงอะครับ จะดูรอดูค้างคาวกันเปล่าอ่ะ ไปเที่ยวกัน <laughs> แม่น้ำหวานบอกไปเที่ยวกัน นี่เนี่ยเขาลูกเนี้ยตอนเย็นๆมันจะมีค้างคาวออกมาเต็มเลยครับ พญาวานอนอยู่ลูกไหนก็ไม่รู้ สองลูกเนี้ย ลูกนี้กับลูกเนี้ย ผมก็ไม่รู้มันอยู่ลูกไหนแล้วมันน่าจะอยู่ลูกนี้แหละ ลูกที่มีค้างคาวอยู่นี่แหละ เขาหน่อเขาแก้ว หลงรักเขาหน่อ เทศกิจ ขับรถทั้งวันเหนื่อยแย่แต่ก็อยากเห็นค่า <laughs> โถแม่ แม่อาลีจ๋า <laughs> โถ พ่อไปกับใครเอ่ยไม่เห็นบอกเลย แม่แอนเหรอครับแม่แอนครับแม่แอนมีหลายคนนะครับ แม่ใจแอนมีหลายคนนะแม่ ใช่พญาวานอนจะออกไหมเอ่ยใจแอนมาเนี่ยมาลบกับใจแอนหน่อยสิ <laughs> เจอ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  นี่ อ้าวแม่หวานทำไมมานั่งกินกล้วยอยู่ตรงนี้ล่ะสวยมากเลยน่าไปเที่ยว เหมือนจะทันเห็น เหมือนจะเห็นใจใช่แม่ <laughs> เดี๋ยวใจเย็นแม่เดี๋ยวพามลงไปเล่นกับลิง <laughs> หวังว่ามันคงจะเล่นอย่างสุภาพนะ เคยเห็นลิงมั้งไม่รู้ <laughs> ฮะ ใจแอนเคยเห็นลิงหรือเปล่า นี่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 เต็มเลยเนี่ย <laughs> ครับปั้นสวยครับข้างหน้าก็สวยแม่ ห้ามให้อาหารลิงบริเวณนี้ มันมีอ่างน้ำให้ลิงนะเนี่ยไออ่างเนี่ย <laughs> เราจะมีเจ้าประจำอยู่เดี๋ยวเราก็ไปซื้อเจ้าประจำให้ลิงทีแล้วกัน แต่ว่าแบงค์20อะ10 20 30 40มีลูกลิงด้วย ไม่เอาผมไม่อยู่แถวนี้หรอกผมจะไปข้างใน นั่งกลางถนนเลยเหยียบมันเลยเนี่ย มันรู้ วัดเขาหน่อ ถึงแล้ว เอา นั่งดีๆ ตื่นลิงไง สวัสดีครับแม่ป๋อมแปมของป้อแป้ ผมจำได้แล้วเห็นไหม บึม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 ไงลิงเพียบ นี่เจ้าประจำผม คุณลุงเนี่ย จึ๊บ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  โอ้ย หลุดเลยทีหลังต้องไอ้นี่แล้วป่ะ อึบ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  แอนเห็นลิงไหมโอ้ยดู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 ทำหน้าตาตื่นดูทำหน้าตาตื่น ดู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  ไม่ ดูดูดู ดูทำหน้าตอนเห็นลิงเนี่ย เอาดับรถก่อน รถจอดในร่ม
ใส่เลสอย่างดีเลยว่ะ
ใส่เลนอย่างดีเลยเหรอหลวงพ่อ
โอ้ดีว่ะ
<laughs>
เขาเรียกพันธุ์อะไรนะโยม
แบนด็อกครับหลวงพ่อ
ดีไม่ดีเป็นหมื่นนะ
อ้าว
ดีไม่ดีเป็นหมื่นนะตัวนึง
ครับ
เลี้ยงอย่างนี้
ฝากซื้อหน่อยนะครับ
ไม่เหมือนชาวบ้านเลี้ยงนี่ต้องสะอาดต้องอะไรอยู่กับบ้าน เยี่ยม ลงไปลิงหนีมันกลัว
ลิงกลัวเหรอ
ไม่ได้แล้วตะวันจะนั่งเดี๋ยวไม่ได้เลี้ยงมันหนีหมดเลยแล้วมันกลัว
ไปหมดเลย อ๋อฉี่ก็ยังดี
ไปแล้วก็เห็นว่า
เล่นกับลิงอ่ะ
หนีหมดอ่ะ จะสู้
ไปหมดเลย ตายแล้ว จะพามาเที่ยวเล่นกับลิงกันหน่อยเลยลิงหนีหมดเลย เอาฉี่ก่อนฉี่ก่อน ลิงหนีหมดเลยอ่ะ เอา เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกมันเป็นเสียงเรียกของลิง คอมเมนต์ไม่ขึ้นอีกแล้วแม่โทรมาเมื่อกี้นี้ แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมไลฟ์สดใหม่